สวัสดีค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสิพามาเบิงต้นไม้ที่หายากอีกต้นหนึ่งเด้อค่ะแล้วสิเป็นต้นอีหยังเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิงค่ะ และผู้ที่จะมาให้ความรู้ของเราในวันนี้นะคะอู้บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ หาโตก็หายากยาก เดี๋ยวไปพบกับท่านกันเลยจ้า นี่ ท่านนักวิชาเกินของเราในวันนี้นะคะ นี่ไปฟังกันเลยจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาแนะนำ ต้นไม้แห่งชีวิตครับ
ว้าว
อ่าเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิตตัวนี้ปลูกแค่สามปีเองได้ครับพี่น้องเนี่ยโอ้โหใหญ่ขนาด
สี่แล้ว
สามปีสามปีกว่าๆที่เขาสี่ปี
เออ พูดนะ
อ่าต้นใหญ่ครับ เขาเอิ้นว่าต้นเบาบับพี่น้องต้นเบาบับ
โอ้
ประโยชน์ของมันนี่ กินได้หมดตั้งแต่ต้น <laughs> ฮอดยอดเลย ใบก็กินได้ครับพี่น้องเนี่ย
ไหนขอใบดูใบสิคะ
ใบนะฮะ
นี่ใบนะคะ
ใบหาด จำคือนิ้วมือเขานี่แหละใบมันนะฮะกินได้ครับผมเนี่ยกินได้หมดเลย
อืม
มันเป็น อาหารอย่างดี เป็นต้นไม้แถบแอฟริกาพี่น้องแถบแอฟริกานะครับต้นเบาบับ ผลมันเนี่ยถ้าถ้าเทียบบ้านเขาคล้ายๆต้นบักงิ้วพี่น้องคล้ายๆต้นบักงิ้วต้นไม้อวบน้ำ เป็นต้นไม้ที่อายุยืนหลายพันปีพี่น้องเนี่ยต้นไม้แห่งชีวิต หน่วยก็กินได้ อ่า ใบมันก็กินได้เป็นผัก ผลมันนี่โอ้โหเป็นสุดยอดเลยรสชาติมันสิออก เปรี้ยวๆนิดหนึ่งมีประโยชน์เยอะแยะมีวิตามินซีสูงโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่ครบหมดทุกอย่าง
เอา
นะครับเนี่ยมีต้นไม้ต้นเดียว สามารถที่ อยู่ยืน ยืนยงนะครับเขาเลยเอ่นว่าต้นไม้แห่งชีวิตครับ อันนั้นเป็น บ้านนก
ใส่บ้านนก
บ้านนกนะเทิง เป็นบ้านนกหลายหลังอยู่นะบ้านนก
ข้างเทิงนะคะเห็นบ่ค่ะบ้านนกค่ะ มันมาอยู่บ่ล่ะ
<laughs> แต่มัน มันบ่ทันอยู่หรอกว่ามันต่ำ
อ๋อ
มันบ่ทันชิน
ยังไม่ชิน
มันเคยอยู่ธรรมชาติอ่ะ
ต้นเบาบับป้า
ต้นเบาบับพี่น้องเอามาปลูกครับพี่น้องเนี่ย
ต้นบักใหญ่เลยค่ะ
ง่าย เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่อายุยืนยาวนะครับสามารถ กินผลได้นะกินใบเป็นผักเป็นนั่นได้ เนื้อมันเนี่ยก็กินได้แต่เขาบอกนิยมกินแต่แถบ พวกเกาะพวกดามากัสการ์อะไรพวกนี้นะแถบแอฟริกาแถวทางเกาะทาง ทางปุ่นมันสิมี เป็นต้นไม้ทนแรงแต่เขามาปลูกบ้านเฮาเนี่ยโอ้โห ปลูกได้ง่ายครับพี่น้องปลูกได้ง่าย แล้วก็ใหญ่ไว้ครับพี่น้องนี่ใหญ่ไว้อันนี้สามปีก็กลัวสิสี่ปีนี่เนาะที่เขาสี่ปีต้นใหญ่ขนาดนี้
ลองอันนั้นเบิ่งได้โอบเบิ่งได้ค่ะ จากมือโอบ
จะเป็นกำเป็นกำนึงข้างล่างเลยกัน
โอ
หนึ่ง้สอง
พุ่นน่ะ
สามประมาณสี่ขำมือ สี่ขำมือ
ต้นมันใหญ่แท้ๆเด้ค่ะ
ต้นใหญ่ มันใกล้สระน้ำพร้อมมันก็เลยมี
นี่
น้ำกินได้ตัวนี้ดูดน้ำเก่งครับเนี่ยเก็บน้ำได้เก่ง
เราปลูกไก่สะ
จากแอฟริกาช่วงหน้าแล้งบ่มีน้ำต้น คนเนี่ย พื้นถิ่นก็อาศัยต้นไม้นี่แหละนะครับ ต้นใหญ่ๆนี่สามารถเฮ็ดเป็นที่อยู่ได้เฮ็ดเป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ในต้นไม้นี่ได้พร้อมนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นบ้านเฮา อย่าลืมเอามาปลูกนะครับมันมีหลายพันธุ์นะครับพันธุ์จากออสเตรเลียก็มีนะครับแต่ส่วนมากพันธุ์พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่านิจิทาทานะฮะ ลูกมันที่ออกผลยาวๆ คือคือต้นหมักงิ้วเฮาเนี่ยคือหมักงิ้วเฮานี่แหละ
อ๋อ
คล้ายๆกัน
หน่วยมันน่ะ
นะครับ หน่วยมันเนี่ยแต่มันถึงไงครัว เขาเอิ่นว่าขนมปังลิงเด้
อืม อู้
<laughs> เขาเรียกว่าขนมปังลิงเพราะว่าลิงมันมักครับพี่น้อง คนกับมักลิงกับมัก รสชาติออกจากเปรี้ยวๆนิดๆนะเปรี้ยวๆนิดๆเดี๋ยวนี้เป็น สินค้าสำคัญของแอฟริกาเนี่ยส่งไปเฮ็ด ไปเฮ็ดน้ำพวกพวกนี้นะเป็นน้ำผลไม้เป็นอย่างเนี่ยเป็น เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
อืมดีจังเลย
เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ปลูกครับง่ายไว้ครับพี่น้อง ปลูกมีทีมี ตามทองไห้ทองหน้าตามขั้นแท่หน้าถ้ามีอย่างไรปลูกรวดสลับกับต้นอย่างอื่นครับ อ่ะมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอู้ยสุดยอดเลยค่ะ
ครับผม
ป๊าดเบิ่งตินะ โอบโอบกอดเด้นี่ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ใหญ่มากพูนใหญ่แล้วก็สูงเบิ่ง นี่ อันไม่โหนได้ได้นะคะโหน โหนเป็นบ่าโหนได้เลยโอ้ย ป๊าด ลำต้นมันสิบ่มีหนามมีหยังเนาะลำต้นมันสิงามมากๆเลยค่ะ ต้นเบาบับจ้านี่ค่ะ